ดาบที่หมกอยู่ในจีวร ภิกษุทั้งหลาย มหาชนเขารู้จักเธอทั้งหลายว่า สมณะ สมณะ ดังนี้ ถึงเธอทั้งหลายเล่า เมื่อถูกเขาถามว่า ท่านทั้งหลายเป็นอะไร พวกเธอทั้งหลายก็ปฏิญญาตัวเองว่า เราเป็นสมณะดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายมีชื่อว่าสมณะ และปฏิญญาตัวเองว่าเป็นสมณะอยู่อย่างนี้แล้ว พวกเธอทั้งหลายจะต้องสำเนียกใจว่า ข้อปฏิบัติอันใดเป็นข้อปฏิบัติสมควรแก่สมณะ เราจักปฏิบัติข้อปฏิบัติอันนั้น ด้วยการปฏิบัติของเราอย่างนี้ สมัญญาว่าสมณะของตนก็จักเป็นจริง และคำปฏิญาณว่าสมณะของเราก็จักสมจริง อนึ่งเล่า เราบริโภคใช้สอย บาตร จีวร อาหารบิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของทายกเหล่าใด การบำเพ็ญทานของทายกเหล่านั้น ก็จักมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ และการบรรพชาของเราเองก็จักไม่เป็นหมันเปล่า แต่จักมีผลมีกำไรแก่เรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง มีอภิชฌามาก ยังละอภิชฌาไม่ได้ มีจิตพยาบาท ยังละพยาบาทไม่ได้ เป็นผู้มักโกรธ ยังละความมักโกรธไม่ได้ เป็นผู้มักถือความโกรธ ยังละความถือโกรธไม่ได้ เป็นผู้ลบหลู่คุณท่าน ยังละความลบหลู่คุณท่านไม่ได้ เป็นผู้ยกตนเทียมท่าน ยังละความยกตนเทียมท่านไม่ได้ เป็นผู้ริษยา ยังละความริษยาไม่ได้ เป็นคนตระหนี่ ยังละความตระหนี่ไม่ได้ เป็นคนโอ้อวด ยังละความโอ้อวดไม่ได้ เป็นคนมีมายา ยังละความมายาไม่ได้ เป็นคนมีความปรารถนาลามก ยังละความปรารถนาลามกไม่ได้ เป็นคนมีความเห็นผิด ยังละความเห็นผิดไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะละกิเลสมีอภิชฌาเป็นต้น ซึ่งเป็นเครื่องมัวหมองของสมณะ เป็นโทษของสมณะ เป็นน้ำฝาดของสมณะ เป็นเหตุให้สัตว์เกิดในอบาย และมีวิบากอันสัตว์ทั้งหลายจะต้องเสวยในทุคติเหล่านี้ยังไม่ได้ เราก็ไม่กล่าวภิกษุนั้นว่า เป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติสมควรแก่สมณะดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนอาวุธอันคมกล้า มีคมสองข้าง ที่เขาลับไว้อย่างดีแล้ว หุ้มห่อไว้ด้วยผ้าสังฆาติของภิกษุนั่นเองฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการบรรพชาของภิกษุนี้ว่า เปรียบกันได้กับอาวุธมีคมสองข้างนั้นฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวความเป็นสมณะว่า เป็นสิ่งที่มีได้ เพราะเหตุสักว่าการทรงสังฆาติของผู้ที่ทรงสังฆาติเป็นต้นเลย